แพรใช้แล้วรู้สึกจริงๆว่าผิวมันชุ่มชื้น อิ่มน้ำ ไม่แห้งลอกเป็นขุย ได้เกราะป้องกันผิวที่แข็งแรงกลับมารักษา sebderm ได้ สวัสดีค่ะ แพรจากรีวิวมนุษย์ผิวแห้ง ทุกคนคงรู้นะคะว่าแพรเนี่ยเป็นคนที่ผิวแห้งมากๆ แห้งลอกเป็นขุยจนถึงระคายเคืองแล้วก็มีอาการแพ้ง่ายเลย ด้วยความที่แพรเนี่ยทำเพจรีวิวเกี่ยวกับคนผิวแห้งมาหลายปี เลยได้คุยกับคนที่ผิวแห้งเหมือนกันเยอะมากๆ แล้วก็เพิ่งได้รู้ว่ามีคนเนี่ยที่เป็น sebderm เยอะมาก หรือเรียกอีกชื่อว่าโรคผิวอักเสบจากต่อมไขมัน ไม่ก็รังแคบนใบหน้า ใครนะคะที่เป็นโรคนี้จะกังวลใจมากๆเลย คือมันน่ารำคาญอะมันจะเป็นโรคเรื้อรังที่แบบเป็นๆหายๆแล้วก็มีขุยขึ้นตามหน้าแล้วก็ตามตัว เต็มไปหมดเลยนะ เดี๋ยวขอเล่าก่อนว่าอาการของโรค sebderm เนี่ยเป็นยังไง เริ่มต้นนะคะ คือผิวเนี่ยจะมีผื่นแดงแล้วก็มีอาการคัน ถ้าเป็นหนักนะผื่นนะมันก็จะใหญ่ขึ้นเป็นวงกว้าง แล้วก็ยิ่งคันหนักขึ้น ผิวเนี่ยมันจะเป็นขุยๆแล้วก็มีสะเก็ดสีขาวหรือว่าสีเหลืองเนี่ยคล้ายๆรังแค เขาเลยได้ขึ้นชื่อว่ารังแคบนใบหน้า จะเจอบ่อยเลยนะ ตรงบริเวณที่มีต่อมไขมันมาก อย่างเช่นตรงหว่างคิ้ว ซอกจมูกแล้วก็หลังหูเนี่ย ถ้ารุนแรงหน่อยนะมันจะขึ้นตามตัวด้วย อย่างช่วงหน้าอกหรือว่าแผ่นหลังจะร่วงแบบเป็นสะเก็ดกาวเลย มันทำให้เราอะไม่มั่นใจด้วยเวลาออกไปพบปะผู้คนข้างนอกบ้าน ซึ่งสาเหตุของโรคเนี้ยจริงๆอะมันเกิดจากการอักเสบภายใน พอมาเจอสิ่งกระตุ้นภายนอกอย่างความเครียด นอนหลับน้อย พักผ่อนน้อยทำงานหนัก อากาศที่มันร้อนไปหนาวไป หรือว่าใช้ครีมตามตลาดที่มันไม่ได้มาตรฐานอ่ะ ก็มีโอกาสให้เกิด sebderm ขึ้น หรือว่าคนที่เป็นอยู่แล้วเนี่ยก็จะยิ่งเป็นหนักมากขึ้น ใครที่เป็นแล้วหายแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะกลับมาเป็นซ้ำได้อีก แพรเคยอ่านเจอในพันทิปนะ เป็นผู้ชายเขาผิวแข็งแรงดีมากๆอยู่แล้ว แล้วคือไปใช้ครีมที่มันไม่ได้มาตรฐานทำให้ผิวเนี่ยมาติดสเตียรอยด์กลายเป็นว่าผิวอะแห้งมากจนเป็นโรค sebderm ในที่สุดเลย แล้วก็ค่อนข้างรักษายากมากกว่าจะหายนะคะ ใช้เวลาหลายเดือนจนถึงเป็นปีเลยนะ บางคนอะก็รักษาไม่หายขาดด้วย เป็นๆหายๆอยู่แบบเนี้ย ซึ่งก็มีพี่คนนึงเนี่ยเขา inbox บอกแพรว่าเขาอะใช้ครีมของ Resiskin อะตัวเนี้ยรักษา sebderm หายเลยนะ แล้วก็ไม่กลับมาเป็นอีกด้วย เขาจะเป็นเวชสำอางจากเยอรมันที่เข้มข้นมากๆ ที่ช่วยให้ผิวเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นมากๆ จนถึงขนาดว่ารักษา sebderm หายได้อะแพรนะคะได้มีโอกาสลองใช้อะตั้งแต่ปีที่แล้วอะจริงๆลองใช้มาอันนี้หลอดที่สองแล้วนะ หมดไปหลอดนึงแล้วเลยอยากมาแนะนำคนที่แบบผิวแห้งแพ้ง่ายมากๆ เป็นโรคผิวหนังโดยเฉพาะคนที่เป็นโรค sebderm แล้วเป็นๆหายๆเนี่ยว่าตัวนี้ใช้ดีมากจริงๆ คือ confirm เลยจะอธิบายอย่างนี้ว่ามันดียังไง Resiskin ครีมเนี่ยเขาจะมีสารที่ชื่อว่า ectoin หรือว่า extimolite เนี่ยเข้มข้นถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลย สารสกัดตัวนี้คือเขาสกัดมาจากสิ่งมีชีวิตที่ strong ที่สุดในโลก ซึ่งมันเนี่ยทนทานแล้วก็ปรับตัวได้ในทุกสภาวะแวดล้อม ไม่ว่าจะแห้งร้อนชื้นหรือว่าหนาวสุดขั้ว แล้วพอเราเนี่ยทาครีมตัวนี้มาอยู่บนผิวเรา มันเลยทำให้ผิวเราเนี่ย strong แล้วก็ทนทานต่อทุกสิ่งเนี่ยได้ดีไปด้วย คือจะสร้างเกราะป้องกันเนี่ยอีกชั้นให้กับผิวของเรา แล้วก็ปกป้องผิวจากทุกสภาวะที่ไม่เป็นมิตรกับผิว อย่างเช่นรังสี ยู วี ฝุ่น พี เอ็ม สอง จุดห้า ฝุ่นควัน สารเคมี อากาศร้อนจัดเย็นจัด ให้พวกนั้นเนี่ยไม่สามารถผ่านลงไปทำร้ายเซลล์ผิวเราได้ ผิวเราเนี่ยถึงแข็งแรงขึ้นมากๆ แล้วเจออะไรก็ไม่ค่อยแพ้ โดยวิธีเนี่ยคือดึงและกักเก็บโมเลกุลน้ำที่อยู่รอบๆตัว ให้มาเรียงตัวเป็น water binding shell ล้อมเซลล์ผิวเราไว้ แล้วก็ล็อกความชุ่มชื้นใต้ผิวหนังเราเนี่ยนานถึง เจ็ด วัน อะไรที่มันเป็นอันตรายกับผิว ก็จะไม่สามารถผ่านลงไปทำร้ายเซลล์ผิวเราได้ แล้วพอเราเนี่ยสร้างเกราะป้องกันผิวของเราขึ้นมาได้แล้ว ผิวเนี่ยก็จะอยู่ในสภาวะที่เหมาะสมกับการซ่อมแซมเซลล์ผิวของตัวเอง มันจะช่วยลดทั้งการอักเสบ ลดการระคายเคือง และต้านทานสิ่งกระตุ้นที่จะทำร้ายผิวเราเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยทำให้ผิวที่อักเสบแพ้ง่าย อ่อนแอง่าย จนกระทั่งผิวที่เป็น sebderm เนี่ยคืออาการดีขึ้นจนถึงหายได้เลยนะ และลดโอกาสที่จะกลับมาเป็นซ้ำอีกด้วย ซึ่ง Resiskin Cream เนี่ยเป็นสูตรที่มี ectoin หรือ extremolite มากถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สูตรเดียวในไทยเลยที่นำเข้ามาจากเยอรมัน และเป็นสูตรเดียวที่มีงานวิจัยตีพิมพ์ในวารสารทางการแพทย์ ว่าช่วยลดการอักเสบผิว แล้วลดความไวต่อการถูกกระตุ้น รักษา sebderm แล้วก็ป้องกันไม่ให้มันกลับมาเกิดซ้ำเกิดเป็นวงจรผิวที่มันแข็งแรงจริง ๆ เป็นครีมจบปัญหา sebderm แล้วก็ปัญหาผิวแห้งแพ้ง่ายเลยค่ะ แพรจะให้ดูเนื้อครีมนะว่าเขามีความเข้มข้นแค่ไหน จะเป็นครีมเนื้อขาวๆแบบนี้เลย ทาลงผิวแล้วคือผิวนุ่มมากเลยนะคะ อ่อนโยนกับผิวมากๆ ดูสิว่ามันเติมน้ำให้ผิวดีมากๆ ผิวคือชุ่มชื้นขึ้นมาเลยอะตัวนี้ผิวทารกก็ยังใช้ได้เลยนะ ปาดลงผิวปุ๊บคือนุ่มดูอิ่มน้ำมากเลยเห็นไหมไม่แห้งเลย แค่ เจ็ด วันนะคะ อาการผิวเนี่ยมันดีขึ้นแน่นอน สรุปเลย Resiskin ตัวเนี้ยช่วยอะไรบ้าง ข้อแรกเลยนะคะ แพรใช้แล้วรู้สึกจริง ๆ ว่าผิวมันชุ่มชื้น อิ่มน้ำไม่แห้งลอกเป็นขุย แล้วมันเห็นผลไวด้วยนะ ภายใน เจ็ด วันเนี่ยคือรู้สึกเลย ข้อสองเนี่ยคือเราเนี่ยได้เกราะป้องกันผิวที่แข็งแรงกลับมาทำให้รู้สึกว่าผิวเนี่ยไม่ค่อยแพ้ ไม่ไวต่อมลภาวะอีกต่อไป ข้อ สาม ข้อนี้สำคัญมาก เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่รู้สึกว่าเห็นผลมากคือรักษา sebderm ได้ แล้วก็ป้องกันไม่ให้โรค sebderm เนี่ยกลับมาเป็นอีกด้วยนะ ใช้คู่กับสกินแคร์ตัวอื่นได้ด้วยนะตัวนี้ วิธีใช้นะคะ แพรจะทาทั่วหน้าบางๆหนึ่งรอบหลังเช็ดโทนเนอร์แล้วนะ แล้วก็จะเน้นบริเวณที่มันเป็นรอยแดง ตรงไหนที่มันมีผื่นคันแห้งลอกเป็นขุยเนี่ยแพรจะทาซ้ำอีกครั้งนะ ผิวแพ้ง่ายพวกนี้มันจะดีขึ้นไวมากเลย แล้วก็ใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอน เพราะว่าเนื้อเขาไม่ได้หนักซึมไว แล้วก็ไม่อุดตันไม่เหนอะผิวนะจ๊ะ ใครที่สนใจนะคะ หาซื้อได้ที่เพจนี้เลย แพรแปะไว้ให้แล้ว แพรมีโค้ดลดมาให้ด้วยนะ จากราคาเต็ม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยจะเหลือแค่ หนึ่งพันห้าสิบ บาทเท่านั้น ลดไปตั้ง สองร้อย เลย แจ้งกับแอดมินใน inbox ได้เลยนะคะ ว่ามีโค้ดนี้เขาจะลดให้อัตโนมัติเลย นอกจากครีมทาหน้าตัวหลอดเนี้ยเขามี body serum ด้วย ตัวนี้นะแพรก็ชอบใช้แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่ใช้เหมือนกัน เพราะว่ามันอ่อนโยนมาก เนี่ยเนื้อ body serum คือเขาก็ซึมไวมากทุกคน แล้วผิวแข็งแรงดีขึ้นมาก เนี่ยใช้แก้ผิวแห้งได้ดีมากๆเลย แล้วก็อ่อนโยนด้วย ลองเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเพจเขาได้เลยนะสำหรับคลิปนี้แพรก็ขอลาไปก่อนค่ะ